สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ AB Reality episode 3 นะคะ
episode 3
3 ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราพูดค้างกันไว้ ในการทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จ และคำถามที่ค้างเอาไว้ในคลิปที่แล้ว เพื่อความสมจริงเราก็เลยใส่เสื้อผ้าชุดเดิมนะคะ จะได้เหมือนกับว่าต่อเนื่องกัน
ใช่เหมือนกับเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลย
ผู้ชมจะได้ไม่งงเหมือนเพิ่งถ่ายเมื่อกี้ชุดเดิมเลยค่ะแต่งหน้าแบบเดิมทรงผมทรงเดิมนะคะ
ใช่เลยเยี่ยม เป็นไง
เพื่อความต่อเนื่อง
เพื่อความสมจริงเพื่อความสมจริง อ่ะโอเค
อย่างที่ค้างไว้ที่คลิปที่แล้ว ตอนนี้ธุรกิจที่น่าลงทุนในตอนนี้มีอะไรคะ ที่น่าสนใจ
โอ้ใช่นะ คือจริงๆเนี่ยธุรกิจที่น่าลงทุนในตอนนี้นะ จะพูดถึงตอนนี้และพูดถึงภาพรวมแล้วกัน ถ้าถามตอนนี้เนี่ยในช่วงภาวะโควิดใช่ไหมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้จะหยุดชะงักไม่ว่าอะไรก็ตามทุกวงการไม่ใช่ มันเหมือนทฤษฎีน้ำขึ้นน้ำลงนะ อะไรสักตัวหนึ่งมันลงมันจะมีตัวที่ขึ้นนะครับ อย่างธุรกิจที่ตอนนี้รุ่งเนี่ยเป็นธุรกิจในกลุ่มออนไลน์เรารู้อยู่แล้วนะครับ ลองนึกภาพดูนะว่าสื่อออนไลน์อะไรที่ใช้ได้บ้างไม่ว่าจะเป็น Channel อย่าง Zoom อย่างพวก ทุกอย่างเลยที่ community พวกที่คนที่เคย PR ผ่านแผ่นป้ายอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมา present ผ่านอะไรเนี่ยพวก Facebook พวก Tweet พวกLinkedIn หรือว่าพวกอะไรเงี้ยที่เขาจะใช้แทน พวก YouTube ธุรกิจยูทูบเบอร์ก็เข้ามามีบทบาทใช่ไหม แล้วก็มีอะไรกันมี ถ้าเป็นพวก Product สินค้าเนี่ยที่มา support ในกลุ่มของ โลกไซเบอร์ก็อย่างพวกเว็บแคมอย่างพวกไมโครโฟนอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ขายดีมาก ธุรกิจกลุ่มหมอกลุ่มแอลกอฮอล์นี่ก็ดีใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นวิชาชีพเนี่ยในกลุ่มของโปรแกรมเมอร์หรือว่าทำงานที่ work from home ได้เนี่ยตอนนี้กินขาดเลยนะครับ อันนี้พูดถึงตอนนี้นะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าทำอะไรแล้วดีเนี่ยมันก็พี่พูดครั้งที่แล้วไปเมื่อเรื่องของว่า concept 3ตัวเนอะที่รู้ตัวเอง รู้ตลาดแล้วก็ถามว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยยากที่จะลอกเลียนแบบหรือเปล่าถูกไหม
ใช่
ลองสมมุติว่าจินตนาการว่าโควิดหมดไป ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมน้ำมันก็กลับมาเฟื่องฟูร้านอาหารกลุ่ม hospitality กลุ่มการบินทุกอย่างเนี่ยกลับมาเฟื่องฟูเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เราต้องอ่านให้ออกว่าโลกต้องการอะไร ผมตีเป็นคน 3 กลุ่มแล้วกัน มันจะมีกลุ่ม ผู้ตกโลก ผู้ตามโลก กับผู้นำโลก ผู้ตกโลกเนี่ยเอาคนแรกเลย นึกจินตนาการอย่างโนเกียเนาะโนเกียเขาเคยเป็น king ในตลาดเรื่องของการสื่อสาร อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็หายไป เขาไม่ทำอะไรผิดนะ
หายไป
มาหายไปเลยเพียงแต่ว่าเขาคิดว่าเขา perfect แล้วเขาจึงคำว่า perfect เนี่ยแหละคือคำว่าไม่พัฒนาต่อนะครับจนมี Apple มี Samsung อะไรเข้ามาแซงหน้า แล้วโนเกียก็หายไปตลาด ฟิล์มนะฟิล์มเอโกดักสมัยก่อนพี่จะหมุนๆนะแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมแต่ปัจจุบันมันก็หายไปแล้วใช่ไหม
ใช่
สมัยก่อนเวลาพี่อยากจะได้อะไรพี่ต้องไปดูห้องสมุดเป็นศึกษาวิชานะตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครไปห้องสมุดแล้วทุกคนใช้ Google มันคือวิวัฒนาการนะครับคนที่มีวิวัฒนาการจะเป็นกลุ่มตกโลกตอนนี้มีกลุ่มตามโลกเราจะเฮ้ยตอนนี้แฟชั่นอะไรกำลังมาวะเฮ้ยอะไรกำลังดังวะเฮ้ยตอนนี้เขาเล่นอะไรกันวะอันนี้คือผู้ที่ตามโลกทันวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วเลยเรียกว่านวัตกรรมอย่างสมมติเราอยู่ในกลุ่มการเงินเนี่ยตอนนี้พวกคริปโตก็เริ่มมาแล้วต้องศึกษาแต่ว่าต้องดูเรื่องของกลไกทางกฎหมายด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้คือผู้ตามโลกทันนะก็จะอยู่ในตลาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังอยู่รอดอยู่แต่มันก็จะมีการแข่งขันกับคนสุดท้ายเนี่ยคือผู้ตามผู้ที่นำโลก กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนนั้นหนึ่งในนั้นที่จินตนาการว่าความต้องการของมนุษย์หรือความต้องการของตลาดจริงๆคืออะไรเนี่ยแล้วเฟ้นหาให้ได้แล้วผลิตมันสร้างมันขึ้นมาเนี่ยอย่างแค่นะอีลอน มัสก์
อีลอนเทสลา
เนี่ยเขาคิดรถยนต์ที่ไฟฟ้าใช่ไหม
อีโคคาร์
ตอนนี้เขาคิดขนาดว่าจะเอาคนเนี่ยไปดาวอังคารเลย เป็นไงเป็นไงคือทำสิ่งใหม่ พยายามกลายเป็นเหมือนฮีโร่นะเป็นแบทแมน
แบทแมนแล้วพี่บีจะส่งใครไปดาวอังคารไหมคะ
<laughs> เป็น <laughs> นะเราสร้างสิ่งใหม่เข้ามาในตลาดนะแทนที่จะมานำทำตลาดเดิมๆแล้วก็มาแข่งขันกับคู่แข่งเป็น10เป็นร้อยใช่ไหมอันนั้นแหละคือว่าทำอะไรแล้ว work ตอนนี้นะครับ
แล้วเราควรจะทำการตลาดยังไงกับธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเริ่ม
ทำตลาดเหรอ
ทำตลาดบุกตลาด
ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่าการตลาดนะการตลาดมันคือการลงทุน
ไม่ใช่ตลาดใช่ป่ะไม่ใช่เดินไปตลาดแล้วบอกการตลาดอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ป่ะ
Nope. คำว่าการตลาดจริงๆมันคือการลงทุนนะมันคือการสร้างเอกลักษณ์ว่าคุณคือใครคุณทำอะไรคุณมีอะไรดีแต่จริงๆเนี่ยมันคือ concept คือค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายมันอาจจะเป็นการลงทุนต้องทำ PR ทำนู่นทำนี่
เสียงอ่อนเลยค่าใช้จ่าย
<laughs> หรือถ้าคุณเป็นธุรกิจแรกเริ่มเนี่ยโอเคคุณต้องการจะไปเบียดกิน market share สมมติถ้าคุณจะเป็น ร้านขายข้าวมันไก่นะหรือร้านข้าวขายข้าวคลุกกะปิใช่ไหมหนึ่งในร้านแต่ในตลาดมันมีอยู่แล้ว20ร้านเราเป็นร้านที่21เข้าไปเนี่ยจะไปแบ่งลูกค้าเขาเนี่ยเข้ามากินร้านเราเนี่ยยังไงนั่นคือการทำตลาดเลย นะมันก็ถ้าคุณ ไม่มีเงินลงทุน มันก็อยู่ที่ concept ว่าลดแลกแจกแถมใช่ไหมเช่น ซื้อ1แถม7พังเจ๊ง
ให้ฟรีเถอะค่ะอย่างนั้นอะซื้อหนึ่งแถมเจ็ด
ซื้อ 1แถม7หรือไม่ก็ test ฟรีไม่อั้นรับรองเละนะอันนี้มันก็อยู่ที่การทำตลาดแหละว่ายังไงนะครับก็ต้องหาจุดได้แล้วก็ต้องมองความจำเป็นมองความจำเป็นว่าเฮ้ยเราต้องดูว่าสิ่งที่เรามีตอนนี้มันโอเคไหมเรามีทุนทรัพย์แค่ไหน กำลังคนเรามีไหมอุปกรณ์เรามีเท่าไหร่เรามีมือถือเครื่องเดียวเองอยากทำธุรกิจอยากทำการตลาดมันทำเป็นไปได้ไหมเรามีโทรศัพท์อันนึงมีแฟนมาช่วยแพ็คของอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีอะไรกันมีตอนนี้มีพื้นที่แค่นี้ไม่มีคนงานแล้ว
มีแค่เรา
ใช่แล้วก็ต้องดูเรื่องความจำเป็นอะไรอย่างมุดเช่นโอ้ยเราอยากจะไปตกปลาแซลมอนตกปลาทูน่ามาขาย อยากมีเรือส่วนตัวอยากมีคนงาน20คนแต่ว่ามีเงินทุนแค่นี้เช่าเรือก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องค่อยๆขยับขยายดูกันไปตามช่องทาง
ค่อยๆใช่เขาเรียกว่าอะไร หาจุด balance นะระหว่างความฝันและความจริงนะว่าตอนนี้เรามีอะไรแต่ว่าฝันยังไงแล้วก็ค่อยๆไป <laughs> one by one step by step ไม่มีทางลัดนะครับในธุรกิจไม่มีทางลัดต้องค่อยๆเดิน
แล้วถ้าในกรณีอย่างนี้เราควรหาคนร่วมลงทุนดีไหมคะในเมื่อสมมติเรา budget ไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำคนเดียวดีกว่า
จริงๆเป็นคำถามที่ดีนะมีผู้ร่วมทุนดีไหมผู้ถือหุ้นใช่ไหม
อือหือ
คือจริงๆคุณต้องถามตัวคุณก่อนถามตัวคุณก่อนว่าคุณมีผู้ถือหุ้นไว้ทำไม ผู้ถือหุ้นเนี่ยจริงๆจริงๆมัน ในความคิดของผมเนี่ยมันเป็นไปได้2อย่างนะ คือ1หาผู้ถือหุ้นมาระดมทุน เพราะคุณไม่มีเงินคุณอาจจะมีเงินสัก10,000 ปอนด์ 10,000 ยูโร1 ล้านบาทหรืออะไรก็ตามแล้วคราวนี้มีเพื่อนอีก5 ล้านบาทมารวมกันก็มีเงินเยอะขึ้นทำอะไรได้เยอะขึ้นนะอันนี้คือประเภทที่1ประเภทที่2คือหาผู้ร่วมทุนในเชิงของวิชาการที่แตกต่างกันเช่นฉันเก่งงานบริหารยูเก่งงานวิศวกรรม ฉันเก่งการตลาดยูเก่งบัญชี อย่างนี้มาเสริมกันได้อันนี้โอเคฉันทำงานธุรกิจได้ยูทำงาน graphic design ได้อย่างนี้ก็โอเคอย่างนี้คือผู้ลงหุ้นดังนั้นผมตอบมองไว้เป็น2ประเด็นนะมันไม่มีข้อดีและข้อเสีย ก็เลยไม่ใช่ต้องพูดว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียพูดผิด <laughs> มันมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือโอเคมันก็ช่วยกันนะมีเงินเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ต่างคนต่างทำงานนั่นคือข้อดีอันที่คุณรู้อยู่แล้วแต่ข้อเสียมันก็ มันได้มา10ก็ต้องแบ่งกันตามสัดส่วน
ใช่
แล้วก็เวลาจะทำอะไรนะโหมันต้องคือฉันอยากจะทำอย่างเงี้ยฉันเป็นเจ้าของอ่ะแต่ว่ามันต้องผ่านที่ประชุมผ่านวาระผ่านคุยเพื่อนเซโนไม่เอาอะทะเลาะกันปวดหัวใช่
เกิดความขัดแย้ง
เกิดความขัดแย้งแล้วนั้นก็ต้องคิดว่า เฮ้ยใน short term เนี่ยโอเคไหมใน long term เราโอเคไหมแล้วถ้าอยากจะได้เงินทุนแต่ไม่อยากให้ใครมา ร่วมทำอะไรให้มันปวดหัวฉันอยากจะคิดเองทำเองเนี่ยมันมีอะไรมาทดแทนเช่นอาจจะไปกู้ Bank กู้ Bank ก็ได้เงิน
แล้วหนูอยากทำหนูกู้พี่บีได้
ได้ป่าวะตากล้อง
ได้ไหมอ่ะ
ได้ โอเคคราวนี้ หรือว่าสมมติเราอยากจะได้คนเนี้ยมีฝีมือแต่ว่าเราอยากได้เนี้ยเราก็ได้เช่นอาจจะหา ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นแล้วก็มาทำงานร่วมกันต้องจ้างมีเงินเดือนมีอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้เป็นตรงนี้ต้องไปคิดว่าเอ้ยหาความต้องการของตัวเองก่อนว่า มีผู้ถือหุ้นไว้ทำไม นะและเสร็จแล้วคุณเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักดูว่ามีแล้วดีกว่าหรือมีแล้วแย่กว่าก็ไปตัดสินใจเอา
พิจารณากันเอาเอง
พิจารณากันเอาเอง
คำถามนี้ดีกว่า การมีบัญชีธนาคารที่ดีช่วยสนับสนุนธุรกิจเรายังไงคะ
โอเค <laughs> เรื่อง Bank แล้วนะ มันมี concept หนึ่งที่ เคยดูนิยามที่ฝรั่งเขียนไว้นะจำชื่อไม่ได้ละ เขาพูดคำว่า no bank no business ไอ้คำนี้มันจริงๆมันดูเรียบง่ายนะแต่มันจริง คือมันไม่มีแล้วแหละที่ว่า เราอยู่ในลอนดอนนะแล้วก็ เขาจะเอาเงินมาให้เราไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ ขนมคองแคงสักถุงหนึ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ขับรถมา300ไมล์ เพื่อจะเอาเงิน20ปอนด์มาให้ไม่มีแล้วบนโลกนี้นะหรือไม่ก็ เดี๋ยวฉันจะซื้อไอ้นี่แล้วฉันจะหอบเงินและส่ง post office ไปให้แล้วเงินทั้งหมดทั้งในกล่องเลยนะไม่มีแล้วแล้วก็จะมี Bank เป็นตัวกลางที่จะรับเงินทั่วโลกนะครับทำระบบบัญชีทำระบบภาษีรับเงินส่งออกแล้วก็ตรวจสอบได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงผ่าน วิวัฒนาการใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น mobile application เป็นอะไรก็ตามนะตรงนี้ลองคิดดู คราวนี้ Bank เนี่ยนะครับ Bank ที่ดีเนี่ยมันก็คือจริงๆก็มีมากมายนะมันอยู่ที่ว่าเขาพร้อมจะ support ธุรกิจคุณแค่ไหน นะ
อย่างเช่น AB Plus เป็นต้น
AB Plus พร้อมที่จะ ให้บริการ
<laughs> พร้อมเสมอค่ะ
พร้อมจะ support คือเขาต้องรู้จริงๆว่าคุณคือใครและคุณอยากจะทำอะไรแล้วเขาก็จะไปชั่งน้ำหนักดูในเรื่องของ criteria ต่างๆเกณฑ์มาตรฐานความเสี่ยงต่างๆเนี่ยว่าเขาพร้อมจะช่วยเหลือไหม ธุรกิจของคุณก็จะอยู่กับเขาอย่าง long run คุณก็ happy เขาก็ happy แล้วก็โตไปด้วยกันอันนี้คือ Bank ที่เป็น partner ที่ดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่สรุปเลยแล้วกันว่า
ได้ค่ะ
ทำยังไง
ทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งมวลเลยตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย ธุรกิจที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ทำให้เจริญทำให้มีเงินทองทำให้เกิดผลกำไรเนี่ยจริงๆนะทำให้รวยเนี่ยนะ
รวย รวย
<laughs> คือ การทำธุรกิจนะครับจะพูดให้สวยหรูยังไงเนี่ยจริงๆมันก็คือการที่ทำตามความฝันตัวเองอะนะมันคือการที่ทุ่มเทไปมันไม่มีสเก็ตด้วนงานมันไม่มีว่าเฮ้ยฉันต้องตื่นมาตอนเช้ามาตอกบัตรอะไรเงี้ยมันไม่มีคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วคุณต้องเซตเลยว่า คุณอยากให้ธุรกิจคุณเป็นยังไงคุณจะทุ่มเทมากน้อยแค่ไหนคุณกล้าเดิมพันกับความฝันตรงนี้ของคุณมากน้อยยังไงตรงนี้มันคือสิ่งที่เป็นนะมันไม่มีแผนสำเร็จตายตัวผมเขียนแผนตรงนี้ให้คุณไม่ได้ และมันไม่มีใครบนโลกที่เขียนได้นะมันไม่มีทฤษฎีที่เขียนว่าเฮ้ยตามสมุดเล่มนี้และแม่งจะรวยไม่มี <laughs> นั่นมันวิชาการนะนั่นผมต้องไปเป็นครูและไอ้วิชาการที่เขียนในครูหรือเขียนใน Google มากมายเนี่ยมันคือทฤษฎีที่เขาไว้อ้างอิงที่อาจจะ work ในสมัยนั้น แต่โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปคำว่านักธุรกิจจริงๆมันก็คือ นักแก้ปัญหา นะเราอยู่ในโลกของปลาเป็นนะคือปัญหามันเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตรงนี้จะแก้ยังไงแก้ยังไงแก้ยังไงถ้าแก้ไม่ได้ มันก็จะเกิดความเสี่ยงมันจะเกิดเจ๊งเกิดอะไรแล้วธุรกิจคุณจะไม่รอดดังนั้นนะเราอยู่ในเป็นเราคือนักแก้ปัญหาที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่านั้นเองนะแล้วก็ถ้าเท่าไหร่ถ้าพอเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอ
ไม่พอ
มันต้องมีพอ
ไม่พอ
นะก็ให้ย้อนกลับไปที่ข้อแรกสำหรับนักธุรกิจหรือว่าคนที่ทำธุรกิจมานานๆนะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านอาหารจะทำสปาทำอะไรก็ตามทุกวงการเนี่ยนะ ถ้าคุณทำมาอย่างยาวนานแล้วเริ่มหลงทาง ไม่ว่าจะหลงทางใน เรื่องของแฟชั่นการตลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้วันนี้ของคุณกับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนี่ยให้ย้อนนึกกลับไปมองตัวเอง ในวันแรกๆที่ทำธุรกิจว่าทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไมแล้วก็เนี้ยวันนี้ที่คุณมีแล้วเนี่ยมันพอหรือไม่ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวบอกแล้วว่า ตอนนี้คุณสำเร็จแล้วหรือยัง นะโอเค
ค่ะความรู้มากมายนะคะวันนี้
ครับผม
ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้า
คลิปหน้า
นะครับโอเคก็ตอนนี้ก็ครบจบแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอลาไปก่อน
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ